สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพลินพิษอินจันทร์ครูกศนตำบลละหาร วันนี้นะคะ ได้จัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้นำนักศึกษามาเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่หมู่10นะคะ วันนี้มาที่สวนของคุณป้าสมหมายเฉลียวศิริวงศ์ซึ่งวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์คุณป้าแล้วก็ให้คุณป้าเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าค่ะคุณป้าคะเดี๋ยวจะถามข้อมูลคุณป้านะคะ
ค่ะ
ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ความเป็นมาของสวนอะไรยังไง ให้คุณป้า
อ๋อค่ะ
บอก
ป้าชื่อสมหมายเฉลียวศิริวงศ์ค่ะ อยู่บ้านเลขที่195หมู่ที่10ตำบลละหารค่ะจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก่อนที่จะปลูกมะนาวเนี่ยเมื่อก่อนป้าก็ทำส้มมาก่อน <laughs> เสียศูนย์มาจากส้มก็มาทำนา
ค่ะ
พอทำนาแล้วป้าไม่ไหวทำนา <laughs> ก็เลย
ก็เลยมาทำมะนาวต่อ
ไปซื้อเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้ป้าไปซื้อมะนาวมากิ่งเดียว
ค่ะ
ซื้อมาจากเขามาขายจากนนทบุรีประมาณนั้นค่ะ ก็เลยซื้อมาปลูกไว้ต้นหนึ่งพอมันเป็นพุ่มใหญ่แล้วป้าก็ขยายพันธุ์จากหนึ่งต้นจากต้นเดียวค่ะ
ค่ะ จากต้นเดียวนะคะ
แล้วก็ปลูกครั้งแรกได้80ต้น
โอ้โหต้นเดียวนั่นนะคะโอ้
ต้นแรกอะค่ะ 80 ต้น80กิ่ง80กิ่งป้าก็
ค่ะ
ทำไป
ค่ะ
แล้วก็ขยายของเราเรื่อยไปค่ะ
จนเต็มพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะมะนาวอันนี้ ชื่อ แป้นทูลเกล้าน้ำหอมไร้เม็ดค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลูกก็ ตอนนี้ก็เรียกว่า มันผ่านแล้งผ่านแล้งผ่านร้อนมา
ค่ะค่ะ
จนกระทั่ง แต่ก็ไม่ตายนะคะ เหี่ยวเลยแต่ก็ไม่ตาย
อ๋อเป็นทุนแรงใช่ไหมคะทุนแรงทนโรคใช่ไหมคะ
ค่ะ ทนแล้งค่ะมะนาวทนแล้งมากทนแล้งทนโรคพฤศจิกาป้าไม่ได้ทำนามา
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวข้าวครั้งสุดท้ายเดือนพฤศจิกายังไม่เคยฉีดยาเลยค่ะ
ส่วนนี้ก็คือปลอดสารนะคะ
ปลอดสารค่ะ
ค่ะโอเคค่ะแล้วก็ พันธุ์นี้ ได้ข่าวว่าผสมสองสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
ค่ะมันเป็นมะนาวสองสายพันธุ์คือต้นพันธุ์ก็คือตาฮิติกับแป้นลำไพค่ะค่ะ
เป็นลำไพอ๋อ
ตาฮิติคือไม่มีเม็ด
ค่ะ
แป้นลำไพทำให้หอม
ทำให้หอม
จึงกลายเป็นแป้นทูลเกล้าน้ำหอมไร้เม็ด
อ๋อค่ะ
ทูลเกล้านี่ทำไมถึงมาจากทูลเกล้าคำว่าทูลเกล้าเนี่ย
ค่ะ
เพราะเขาได้ทูลเกล้าถวายกับ สมเด็จพระ เทพรัตนะค่ะ
อ๋อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ
ค่ะ ค่ะ ท่านเสด็จไปที่นนทบุรีอะค่ะ
ค่ะ อ๋อก็เลย
ค่ะ ก็เลย
นำทูลเกล้า
นำทูลเกล้าท่านก็เลยพระราชเหมือนกับ
พระราชทานชื่อมา
พระราชทานให้พระราชทานชื่อให้มาค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะให้ไปชมสาธิตการขยายพันธุ์พืชการตอนกิ่งนะคะ ซึ่งเป็นการ เขาเรียกว่าไม่ต้องไปลงทุนที่อื่นที่จะไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อพันธุ์เขา
ค่ะ ไม่ต้องซื้อต้นพันธุ์นะคะ
ซื้อพันธุ์เขาก็ต้นพันธุ์หนึ่งตอนนี้ก็50
ขยาย
บาท80 บาทถึง100 บาทค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คุณป้านอกจากจะขยายไปพื้นที่โดยที่การตอนกิ่งแล้ว คุณป้าก็ยังตอนขายด้วยใช่ไหมคะขายกิ่งพันธุ์ด้วยก็ได้ขายกิ่งพันธุ์
ตอนขายด้วยค่ะ ขาย กิ่งพันธุ์ของป้าขายไม่แพงนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขาย ตัดออกไปจากต้นเลยเนี่ยป้าขาย35 บาทค่ะ
ถ้าลงถุงแล้ว
ถ้าลงถุงก็50 บาท
ค่ะ ใครสนใจก็มาหาป้าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการตอนกิ่งกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ให้เซลล์มันตายเพื่อมันจะไม่มาชนกัน ประมาณนี้ ตายนี่ ลูกตุ้มนี่
เหมือนเราตอนมะละกอ ไม่เหมือนแล้วอันนี้ควัน
ในถุงใช้อะไรมั้งครับ
ค่ะนี่ถุงก็แค่
ในถุง
ปุ๋ยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวอย่างเดียวค่ะ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหมคะพวกเร่งอะไรก็ไม่
แช่น้ำไม่ได้ใส่เลยค่ะไม่ต้องค่ะ
แช่น้ำไม่ต้องเร่งรากไม่ต้องอะไรใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะแช่น้ำค่ะ เนี่ย แล้วก็ หุ้มไปเงี้ยค่ะ
หุ้มแล้วก็บีบ เอามัดสิ ยังไม่ได้ถุงหุ้มตุ้มตอน
แล้วตอนแบบนี้กี่วันครับมันออกราก
ออกราก20 วันค่ะ20 วันออกราก แล้วก็เราถ้าเราจะตัดใช้ปลูกเลยก็30 วันตัด รากมันจะออกมาแล้วมันจะแก่ตัวหน่อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะฉันสุนีนางสาวสุนีรัตน์ เอี่ยมสม เป็นตัวแทนของนักศึกษากศน.ตำบลละหารค่ะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณป้าสมหมายค่ะ
จ้าจ้าลูก
ที่มาให้ความรู้เรื่องการขยายพันธุ์มะนาวในวันนี้ค่ะ ค่ะ